ในคลิปนี้นะครับผมจะใช้รถที่มีความสามารถยกล้อได้แบบนี้ไปหนีตำรวจด้วยการยกล้อข้ามกำแพงต่างๆที่รถตำรวจไม่สามารถขับตามได้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมใช้รถยกล้อคันนี้ไปหนีตำรวจได้หรือเปล่าปกติเนี่ยเวลาเวลาเราหนีตำรวจเนี่ยอ่ะอย่างมึงอ่ะปกติเวลาเราหนีตำรวจอ่ะมึงจะเลือกรถแบบไหนระหว่างรถที่แบบเร็วแต่ไต่ขอบไม่ได้กับรถที่ไม่ได้เร็วมากแต่ไต่ขอบได้
รถไม่เร็วมากแต่ไต่ขอบได้
รถ ใช่ไหมเพราะว่ามันจะมีแบบลูกเล่นที่แบบสามารถไต่ขอบได้ได้ใช่ปะล่ะแต่ถ้าเป็นรถแรงแต่ไต่ขอบไม่ได้เราต้องจุกอย่างเดียวใช่ปะล่ะแต่อันนั้นคือมันจะตัวเลือกน้อยในการเล่นแต่มันจะมีรถอีกแบบนึงนะที่แบบสามารถทั้งแรงทั้งไต่ขอบได้อันนั้นคือเป็นรถที่แบบโคตรดี
ใช่ ใช่เผื่อกูยางแตกกูจะได้ไต่ขอบไง ใช่ ใช่ เอออันนั้นแบบ
ดีที่สุดละที่คนแบบแบบจะเนี้ยอยาก
ครบครัน
ใช่อยากจะได้ได้มาแบบหนีตำรวจที่สุดแต่มันจะมีอีกรถอีกแบบหนึ่งอย่างเช่นรถเราเพื่อนพวกรถ
เออ ยังไง
มัดแตงพวกรถดอสอะไรแบบเนี้ยมันจะสามารถยกล้อได้ใช่ปะล่ะ
เออ
เนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยยกล้อได้แบบเนี้ยแต่แบบรถแบบเนี้ยไม่ค่อยมีใครเอามาทำงานดำเว้ยจริงๆมันเป็นรถที่โกงมากเลยนะแต่คนไม่ค่อยเอามาทำกันอย่างอย่างเกาะกลางเงี้ยตำรวจตำรวจมึงว่าตำรวจมันข้ามได้ปะล่ะเงี้ยแล้วเรายกล้อข้ามมาอย่างเงี้ยอะเนี่ย
เออ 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 เออ
ยกล้อข้ามมาอย่างเงี้ยคิดดูดิตำรวจมันตามไม่ได้นะ
เออ ตำรวจตามไม่ได้ไอ้เหี้ย มันตามไม่ได้ มันต้องเสียเวลาไปอ้อมไอ้เหี้ย
ใช่อย่างอ่ะอย่างเอาแบบเวอร์ๆเลยเอาแบบที่ตำรวจแน่นอนว่าแม่งแบบยังไงก็ขึ้นไม่ได้อย่างเงี้ยเนี้ยใช่ปะล่ะตำรวจยังไงก็ขึ้นไม่ได้ปุ๊บพอเป็นรถยกล้อปุ๊บเราขึ้นไม่ได้อย่างเงี้ย
เออใช่ เป็นไงล่ะ ขึ้นไม่ได้ ไอ้สัส ขายขำไปทีนึง <laughs> โดนจับเลยดิรอเหี้ยอะไรอะ
ติดด้วยไอ้เหี้ย ติดด้วยไอ้เหี้ย มึงดูเออถ้าติดถ้าติดอย่างนี้เหี้ยนะดูล้อลอยแล้วแม่งทำอะไรไม่ได้เนี่ยโอ้จบเลยล่ะคือตอนเนี้ยกูแบ่งไว้สามเลเวลมันจะมีแบบเลเวลที่หนึ่งตำรวจอาจจะตามได้อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนอันนี้คือเลเวลที่หนึ่งนะกูว่ากูว่าอันเนี้ยสามารถแกล้งตำรวจได้เว้ย เพราะว่ามัน <laughs> พอถ้ามันตามมาจริงๆอ่ะมันจะติดเว้ยแล้วมันจะออกไม่ได้ด้วยอันเนี้ยแกล้งตำรวจได้ด้วยอันเนี้ยอันเนี้ย
เฮ้ย
เห็นปะพอมันเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันอาจจะติดตรงนี้เว้ยมันออกไม่ได้ด้วยพอเราเข้าไปข้างในใช่ปะล่ะ
อ๋อ เออ แล้วเราก็เหิน
เราก็ยกล้อข้ามตรงนี้มึงคิดดูดิอันเนี้ยคือหลุดร้อยยังไงก็หลุดร้อยแถมแกล้งตำรวจได้ด้วยเนี่ย
เออ เออว่ะ มึงเหิน มึงเหินกลับไปสวนกลับไปได้ไหมวะเนี่ย ไอ้ข้างหลังที่เราเหินออกมาเพื่อน
ทำได้ทำได้ทำได้ แบบหลอกให้มาติดแล้วเราก็ออกใช่ปะล่ะแล้วโคตรล้อหลอกเลยมึงดูคิดดูดิหลอกตำรวจเข้ามาแล้วเราก็วนออกมาอย่างเงี้ยมึงคิดดูดิ
ล้อหลอกมันอะเออเออ เออ <chuckles> เออเออ ไอ้เหี้ย เออเนี่ย มันก็ทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้วไอ้สัส
อ่าตอนนี้อันนี้คือเลเวลที่หนึ่งนะกูยังมีอีกสองเลเวลที่บอกเลยว่าแบบตำรวจตามโคตรยาก
แล้วเราก็ล้อหลอกมัน โอเค ไปลองเวลหนึ่งก่อนเลย เอ้า
เฮ้ยมันเอากูไว้ได้ยะ
ช่วยเหลือเฮ้ยช่วยเหลือ
มาดิมาดิมาดิ
ช่วยเหลือช่วยเหลือช่วยเหลือ
โอ้ยมัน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 เอากูเลยอ่ะกูแค่สะกิด
ช่วยเหลือ
<laughs>
นิดเดียวไอ้เหี้ยลงมาดิเอาลงมาดิมึงเก่าจริงลงมา
เออปากกาจริงปากกาจริง
เอาดิมึงเก่าจริงลงมาดิ
ดามา
เออเก่าจริงลงมาดิ แน่จริงก็ลงมาดิเอ้ยมามามาว้าวว้าวว้าว
<laughs> มา มาบ้ายอด้วยไอ้เหี้ย
มาดิบ้าบ้ายอก็มาดิมาดิมาดิ
บ้ายอด้วย บ้ายอเหรอ บ้ายอกับกูเหรอ
มาดิ มาดิ อ่าบ้านะโอ้ยโอ้ยมันมันชนกูมันชนกู
เออเออ ชนเลยว่ะ เออได้ อย่างนี้ก็ได้
โอ้ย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 
ช่วยเหลือช่วยเหลือ
เอาเอา เอา เอาช่วยเหลือเหรอ
อ่าโอเคขอบคุณขอบคุณ
มันหาว่าเราช่วยเหลือว่ะไอ้เหี้ย <laughs> กดเป็นไฟเลย
เออนี่แหละอีกเหตุผลหนึ่งถ้าตำรวจมาแรงรถมาแรงพออ่ะมันมันจะชนแบบนี้ได้ไง
เออ
ชนแบบแบบชนให้แบบกระเด็นมาอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยตำรวจแม่งเวอร์จัด
ไอจุดนั้นน่ะมันน่าจะแก้ไม่ได้แล้วเพราะว่ารถตำรวจมันแรงเกินไปว่ะ
อุ้ยมาแล้ว มามามาสองคันสองคัน สองคันเพื่อน
โอ้ยเฮียมันจัดเต็มระบบให้เราว่ะเฮียถ้าเราไปจุดโกงเป็นไงวะ
โอ้โห เอ้ยเย้จัดเต็มให้เราเลย
ส่วนหน้ากากทำงานดำปรับห้าพันนะครับพี่
ยอมจ่ายยอมจ่ายจับไม่ได้หรอก
โอเค <laughs> แล้วมันจับได้จริงนะมึงแล้วมันแรงนะมึงไอ้เหี้ย
<laughs> ก็มาเหอะไอ้เหี้ย
เอาดิแรงแค่ไหนอะโอ้ไม่ได้แรงอย่างที่คิดนี่
เออ
โอ้ไม่ได้แรงอย่างที่คิด
ไอ้เหี้ย คิดไปเอง
คิดไปเองไอ้เหี้ย
เออคิดไปเอง
โอ้ยมันเริ่มแรงเรื่อยๆแล้ววะ
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันเริ่มแรงว่ะปลายเราไม่ไหวกับมันว่ะเพื่อน โอ้โห
มาดิเฮ้ยโอ้โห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 
โอ้โห โอ้โหแรงเกินไปนี่ไงข้อเสียของรถแรงเกินไปอ่ะเดี๋ยวกูเปลี่ยนจุดเดี๋ยวมันจำกูได้เปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุด
ไปไหน
อ่ะกูลงมามึงบ้ายอลงมาดิเอาดิไอ้ยำข้ามมาไง
เออเอ้ยรอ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 
ข้ามมาไงตำรวจกูข้ามไปแล้ว
เออเอาดิ
เอาดิ มันจะชนเว้ยมันจะชนบัมยังไงเห็นปะ
เอ๊ะเอ๊ะ
มันจะทำอย่างนี้ได้ถ้ารถมันแรงเกินไปอ่ะ
เออเออว่ะ เออว่ะ ไอ้เหี้ย
แต่รถมันแรงเกินไปไงมันทำได้ว่ะ
ไม่ได้
ได้ไหม
ได้ได้เพื่อนมาแล้ว
เอ้ย
เพื่อนกูไม่อยากโดนจับมึงเหินข้ามมันไปเลยอ๋ออุ้ยเหี้ย
สวยไปไงเขาเรียกว่าล้อหลอก
อุ้ย อุ้ย อย่า สวย สวย สวย
ไอ้เหี้ยเอาว่ะ
เฮ้ยอุ้ยโอ้โหวุ่นวายจัดเหี้ยมันตัวเหลือง
เอาว่ะมาดิตำรวจ ไอ้เหี้ยเนี่ยรถมันแรงเกินไปมันทำอย่างนี้ได้ไอ้เหี้ยมันบั๊มได้ว่ะ
มันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยมันใกล้ไป เอ
มาแล้วเพื่อน
อ โอ้ยยิงไม่แม่นนี่หว่ายิงไม่แม่นนี่หว่า
เออจับ เออ
ไอ้เหี้ย ยิงไม่แม่นพอนี่ เอาดิใครนิ่งกว่าในท่อเนี่ยใครนิ่งกว่าใครนิ่งกว่าก็นี่แหละใช่
เออ ไอ้นิ่งกว่าชนะเว้ย
ถ้าคือถ้าชนนี่จบเลยนะเราก็ต้องอุ้ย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 ยัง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 
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ย อุ้ย มันชนมันชน
อุ้ยเฮียมันดักหน้าด้วยเฮีย
อุ้ยดักหน้าไอ้เหี้ยยกล้อใส่มัน
เออ
ยกล้อข้ามหัวมันไปดิมึงยกล้อข้ามหัวมันไปไอ้เหี้ย
เอาดิเฮีย เฮียต้องมันต้องช้าจะดิโอ้ตำรวจไหววะเนี่ยเฮียอ่ะตอนเนี้ยเลเวลหนึ่งอาจจะไม่เป็นผลเพื่อนต่อไปเลเวลสอง
ใช่ เออ อะไรเพิ่มเลเวลไอ้เหี้ยต้องเพิ่มเลเวล
เพิ่มเลเวลถ้าอย่างนี้ต้องเพิ่มเลเวลแต่เลเวลสองนี้ตำรวจรถแรงอาจจะทำได้นะบอกไว้ก่อนไปเจอกูอันนี้เลเวลสองต้องอัปเกรดละ
ไป กูเพิ่มเลเวลเมื่อกี้
โอ้ยเฮียรถแรงเกินมันอะ จุ๊กจุ๊กเนี่ยหลบหลบหลบ
เออ
หลอกหลอกหลอก เอางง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 
งงงง
โอ้ยเฮียแรงเกินเฮียแรงเกิน ไม่เป็นไรเพื่อนเราต้องแบบใจนิ่งๆหน่อยเฮียจะทำการใหญ่อะเห็นปะเงี้ยเห็นปะ
เออ ไปไปไป
ดูดิมันแรงเกินมันก็เสียเปรียบ
เออนี่แหละเพื่อน
ประตูหักมุมปึ๊บ
มุมโปรดมุมอร่อย
มุมอร่อยอ่ะเนี่ย มาดิ
มาด
มาดิ
มา มา
มาดิ
ทำได้หรือเปล่า
ทำได้หรือเปล่าถ้ามันทำได้เดี๋ยวกูข้ามไปมันทำได้นะจุดนี้รถรถไหนก็ทำได้ถ้าทำเป็นอ่ะ เฮ้ยแต่มันเป็นว่ะไอตัวนี้มันเป็นว่ะ
เย้ มันเป็นมันเป็นไหมมันเป็นไหมมันดูมันดูโมเมนต์หรือเปล่า
เฮ้ยมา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 
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเย็ดเย็ดเย็ด
เอาดีเอาดีเอาดี
เป็นว่ะเป็นว่ะ
กูบอกเลยว่าจุดเนี้ยทำยากที่สุดละ
ได้ทั้งวันอะมาดิ
มาดิ มาดิตำรวจ
เอออันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ
มาดิ
ชนมันชนมัน
มาดิมาดิ
มาดิ
มาดิตำรวจเออ
เหี้ย
เอาอุ้ยมาได้อ่าอ่ามาได้ใช่ไหมมาได้ใช่ไหมมันจบแล้วครับนายบอกเลยเฮ้ยอย่าชนดิตำรวจ
อุ้ยได้ได้เพื่อน เฮ้ยอย่าชนอย่าชน
ไอ้เหี้ยตำรวจไม่ยิงยางให้ชนกูอย่างเดียวตอนเนี้ย มันจบแล้วครับนายมันจบแล้วครับนาย
เฮ้ยกูขอลงหลอกกูขอลงหลอก
ไอ้เหี้ย
เออ เฮ้ยก็บอกแล้วมาทางสอนอ มาคนเดียวจะไหวได้ยังไง ไม่ไหวหรอกไม่ไหว
เอ้ยอย่ายิงตัวบอกมันนะไอ้เหี้ยเออมันจะยิงมือน่ะ เอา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 
เอา
เอา ไอ้เหี้ยขึ้นมาขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา
easy จัด
easy เกินเป็นไงล่ะกูบอกแล้วเจอเลเวลสองกู
โอ้ ตำรวจถึงกับร้องถึงกับร้อง
อ่ะมันหายไปไหนมันมันเล่นอยู่ปะมันมาอยู่ปะ
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
โอ้ไม่เล่นเลยอย่าไปเลยเอออันนี้คือแค่เวลสองนะ
ยังไม่เวลสามเลยตำรวจ
อ่ะ เวลสามนี่คือกูบอกเลยว่าว่าแบบยากกูว่าตำรวจน่าจะทำไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้อ่ะเออ
มามันถึงเลเวลสามเพื่อนกูบอกเลยว่าอันเนี้ย ตำรวจตามไม่ได้แน่นอน แต่ตอนนี้กูไปไหนเนี่ยเหี้ย
มึงไปไหนครับไอ้
อ่ะตรงเนี้ยอันเนี้ยคือเลเวลสามบอกเลยว่าอันเนี้ยตำรวจยังไงก็ตามไม่ได้ คือพื้นที่ตรงเนี้ยมันสามารถเล่นได้เยอะมากมีทั้งฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยที่กูหันหน้าไป
ไปไหน เออว่ะ
แล้วก็ฝั่งตรงนี้อันเนี้ยมึงดูตรงนี้มึงเห็นตรงนี้ปะไอ้สันตรงเนี้ยมันเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อไอไอทางเดินเนี่ยนะทางเดินเนี่ยนะ
ไอ้ทางเดินอ่ะใช่ทางเดินเข้าสนามบินอ่ะ
อ่า
คือแค่มึงยกล้อมาแค่เนี้ยจบเลย เนี่ยอ่ะมึงดู
เออว่ะแล้วตำรวจจะมาได้ไหมวะ
ตรงเนี้ยมันสูงนะตำรวจกูว่ายังไงก็ทำไม่ได้
เออว่ะล้อหลอก
แล้วก็ถึงมันข้ามมาได้อ่ะตราบใดที่เราอยู่ตรงเนี้ยตำรวจจะ
ชนมันลง
ใช่มันพอมันข้ามมาใช่ปะเราสามารถมันชนชนมันลงได้
เออ
เป็นไงจุดเนี้ยกูบอกเลยแล้วมันไม่มันไม่มันไม่ได้แค่นี้นะมันไปได้อีกเพื่อนมันไปได้เยอะเลยกูบอกเลยไปได้อีกเรื่อยๆเลย
ไอ้เหี้ยหลุดล้ออีกแล้ว โอ้โห
ไปได้ถึงนู่นนะกูบอกเลย
เออว่ะ
เอาดิ
ไอ้เหี้ย
อ่ะแค่แค่ตรงนี้ตำรวจก็ทำทำไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยอ่ะมึงดูเนี่ยมันสูงขนาดเนี้ยตำรวจทำไงอ่ะใช่ปะล่ะ
ไอ้เราออกไปได้เรื่อยๆเออ
กูยกล้อมาอย่างเงี้ยมึงคิดดูอ่ะเนี่ยตำรวจมาไม่ได้แล้วมึงคิดดูแล้วเราไปได้เรื่อยๆเลยมึงคิดดูดิแล้วก็มันจะมีอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งตรงเนี้ยแต่แต่ตรงเนี้ยมันจะมีข้อเสียตรงนี้เว้ยเนี่ยมึงเห็นตรงนี้ปะที่เหมือนทำเหมือนฝั่งนู้นน่ะคือเราจะไม่สามารถยกล้อข้ามตรงนี้ได้เพื่อนเนี่ยเห็นปะมันจะติด
เออว่ะ เออ อ่ะ เออว่ะมันติดบันไดว่ะ
เพราะว่าเพราะว่ามึงเห็นตรงนี้ไหมมันมีบันไดเนี่ยที่ใต้ท้องรถเนี่ยมันจะมีบันไดแล้วมันเหมือนเป็นบั๊กอะทั้งแถบมันจะทำไม่ได้เลยเว้ยแต่คือเราจะใช้วิธีการเหินเหินแล้วก็ข้ามไปเอา
อืม เออ งั้นก็ไม่เอาดีกว่า
ปึ๊บมาอย่างนี้เนี่ยแต่แต่ฝั่งเนี้ยมันจะมีข้อเสียตรงนี้แหละคือตำรวจมันเหินมาได้เหมือนกันพอพอเราขึ้นมาตรงนี้ใช่ปะล่ะเราสามารถหลอกมันลงไปเลยอะให้มันลงไปเลยปุ๊บพออย่างเงี้ยมัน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 ทำไม่ได้ละมันต้องไปเหินมาใหม่ถ้ามันจะตามเราอะ
โอเคฮะ โอ้ อ่า
ไอ้จุดนี้ว่าที่กูจะบอกคือเนี่ยตำรวจมาไม่ได้
เออ เออเออ
งานปะกูก็ยกล้อไปเรื่อยๆปะเนี่ยฝั่งเนี้ยมันทำได้เยอะมากดูดิมึงไปได้เรื่อยๆอ่ะ
เออว่ะไอ้เหี้ย
เห็นป่ะเนี่ยตำรวจมาไม่ได้ละ
อันนี้มันรถไต่ตึกนี่หว่าไอ้สัส
ใช่อันเนี้ยเขาเราเราก็ไปได้เรื่อยๆแต่ตำรวจมันต้องไปเสียเวลาเหินมาใหม่เพื่อจะจับเราอ่ะแต่เราก็ไปไปเรื่อยๆอีกอ่ะตำรวจก็ต้องเสียเวลาอีกอ่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรชิว
เห็นปะล่ะ เนี่ยฝั่งเนี้ย อันเนี้ยอาจจะไม่ชัวร์นะอาจจะหนีหนีตำรวจไม่ชัวร์ถ้าตำรวจมาเยอะแล้วก็มันเหินมา อันเนี้ยไม่ชัวร์แต่ฝั่งนู้นน่ะที่ที่ทำให้ดูครั้งแรกอ่ะอันนั้นอ่ะคือหลุดร้อยเลย
เออชัวร์
ยังไงชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
โห โหโหล ไล่หน่อย
ตำรวจ ตำรวจทำอะไรอ่ะ
โหทำไร
ทำอะไรครับ
โอเคเดี๋ยวจบปูนเลยไล่หน่อยได้ไหม อยากหนีตำรวจอยากตื่นเต้นอ่ะแบบ
โอ้ไอ้เหี้ยกูต้องมาถึงยุคที่กูบอกให้ตำรวจไล่กูแล้วเหรอวะไอ้เหี้ย
เนี่ยเออนี่ผมมีปูนที่สิบถุงนะแบบหัวโตเลยลูกพี่ได้แบบรายใหญ่เลยนะ
มันเรียกเพื่อนมันมาว่ะเพื่อน
โอ้ย
เขากลับ
เอ้า
โอ้โหไอ้เหี้ยจีม
หลัง
เหี้ย
ลงมารับกูละโอ้ยอยาอยาอยาเขาไล่ยี่สิบวิแล้วเอ้ย
อย่าเพิ่งนับครับอย่าครับเดี๋ยวตำรวจเหลี่ยมเนี่ยตำรวจเหลี่ยมเนี่ยเอ้า
โอ้ย
เอาตาย
เอ้า
เหี้ย
เฮ้ยอันนี้ผมเดี๋ยวผมแบกไปฮะจับได้ก็เอาไปเลยครับ
แบก โอเคถ้าแบกไป
นับใหม่นะขอยี่สิบวิขอยี่สิบวิได้ไหม
แบกไปได้เหรอ อ๋อถ้าถ้าถ้าจับได้คูณยี่สิบ
เอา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  อะไรนะครับ
จับได้คูณยี่สิบ
อ่าได้ครับขอขอยี่สิบวินะ
อ่ะแป๊บนึงนะ
เอาโอเค
เออ
แป๊บนึงนะเสียงคุ้นๆว่ะ
เฮ้ยเสียงคุ้น
ไม่คุ้นไม่คุ้นไม่
เอ้ย
คุ้น
คุ้นไม่คุ้น
เอ้ยเอ้ยใช่
ไอ้เหี้ย
ใช่
ไอ้เหี้ย
กูว่ามันเอากูจริงแล้วแหละไอ้เหี้ย
เออเออแล้วยิ่งเป็นเสียงมึงนะเมมจัด
ไอ้เหี้ย มันเมมแล้วกูบอกเลยไอ้เหี้ยกูจะถึงกูจะไม่ถึงกันดิเพื่อน ไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้วเอากูตายด้วยไอ้เหี้ย
เออ เฮ้ยเหี้ยกูไม่ไปทางถนนด้วยกูมาทางเนี้ย
เอออยู่ไหนวะไม่รู้อ่ะไม่เห็นไม่เห็นเฮ้ยมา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 มันเมมมันเมม
มันมาปะมันมาปะ มันเมมมันเมมอยู่ยะ
เออมันเมมมันเมม
กูใช้จุดนั้นแม่งเลยละกันไอ้เหี้ยไม่ไปฝั่งนี้แล้วไอ้เหี้ยมันจะจับกูจริงไอ้เหี้ย
เออเออ เออเออไม่ต้องเอาแล้ว
เฮ้ยกูเลยแล้วเนี่ยกูเลยกูเลย
เฮ้ยมึงอย่าเหิน ดิกูบอกว่าใคร
ไม่เป็นไรอย่าอยู่ข้างบน
เออว่ะเอ้ยตำรวจติดมือเพื่อน
ล้อหลอกมันก่อนไงล้อหลอกมันก่อนไง
อ๋ออ๋อแล้วเราก่อน
เออ
ปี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 
เอาดิ เอาดิล้อหลอกมันก่อนไง
เมมแล้วเฮียเมมแล้วเย็ดเย็ดเย็ด
เย้เย้ อุ้ยไอ้ซิก้ามันทำได้นะอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าเราอยู่จุดนั้นได้เราก็ชนมันลงได้เพื่อนเอาดิ
ไหน เออว่ะ เออใช่ใช่ใช่อันนั้นก็เป็นจุดต่อของเราไงจะไปกลัวมันทำไม
เออเอาดิ กูลงไปให้เลยอ่ะกูลงไปให้เลย
เออลงมาเลย
อ่ะ
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยนะชนเนี่ยผมขอซ่อมครับ
เฮ้ย
โอ้
ซ่อมก่อนซ่อมก่อนครับ
อย่าอย่าเพิ่งปั๊มดิ
เฮ้ย เมื่อกี้ชนอ่ะซ่อมมาพี่
อ่าซ่อมนะซ่อมนะ กูเหลี่ยมคืนไอ้เหี้ย
ซ่อมเองเลยเหรอ
เอาซ่อมเองเลยเหรอเอ้ยเติมมันเติมมันเติมมัน
อันนี้ผม ซ่อมเองครับผมรวยเกิน
เฮ้ย
มีน้ำมันป่ะ
ไม่มีไม่มี
หลังสายแตกหลังสายแตกนะ
หลังสายแตกหลังสายแตกเอาแล้ว
เฮ้ยพี่จีว่ะพี่จีว่ะ
พี่นายให้ตำรวจซ่อมให้ก็ได้นะพี่
โหอันนี้เต็มระบบปะเนี่ย
เอาเอาปะล่ะพี่เอาเติมผมไหม
ไม่มันต้องบัมมาดิกลัวเล่นอะไรแผลงๆใส่
รถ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 พี่แรงอ่ะพี่ปั๊มปั๊มได้ไหมรถพี่แรง
ไอ้เหี้ยมันรู้แล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอากูเต็มระบบละ
เออกลัวเล่นอะไรแฝงใส่อะพี่กลัวแบบหายตัว
มัวแต่พูดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ถึงวะเนี่ยไอ้เอ้ยอะไรของกูเนี่ย ไอ้เหี้ยไปไม่ถึงสักที
ใจเย็นดิเพื่อน ใจเย็นดิ ใจเย็น
อ่าเหี้ยยางกูแตกกูยกล้อได้เหรอวะ
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยเออแล้วกูพลาดที่อะไรเนี่ยมามามาอันนี้ของจริงละมามาของจริงละ
หายแล้วไอ้จี ไอ้เหี้ยนี่แหละเป็นรอบทดลองของมึงแล้วว่าถ้ายางแตกจะได้หรือเปล่า
ใช่อันเนี้ยคือรอบทดลองของเราเลยวะ
ไอ้เหี้ยแล้วทดลองตอนเอาจริงเนี่ยนะ ถอยหน่อยถอยหน่อย
เฮ้ยแล้วมันหายไปไหนอะ เอาอะตำรวจอะไรอะ
มันมันหลงมันหลงอยู่ หลงอยู่เฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วคันนึง
ไอ้เหี้ยมันเอากูจริงกูแอบกูแอบซ่อมเลยกูโคตรโกงเลย
ขึ้นมาแล้วเพื่อน ขึ้นมาแล้ว
โกงละกูโกงละไอ้เหี้ยมาดิกูโกงด้วยไอ้เหี้ยตำรวจเอากูไอ้เหี้ยมันหากูไม่เจอนะกูบอกไว้ก่อน
เฮ้ยนั่นไงมาแล้วเพื่อนมันเหินขึ้นมาแล้ว
มันเห็นกูปะวะ เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันก็ไม่ได้ยากนี่หว่าทำไมมันขึ้นมากันไม่ได้
มันเหินขึ้นมาแล้ว เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
จีทำไรอะพี่จี
อะไรครับ
เหี้ยเอ้ยเล่นอะไรแผลงๆวะ
มี
เฮ้ยอย่าลงดิอย่าลงดิโอ้ย
เฮ้ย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 ขับรถหนี
เอามาดิเอามาดิมาดิเอามาดิมาดิ เอาไล่กูมาไล่กูให้ออกจากตรงนี้เว้ย
จะผ่านไหมเนี่ยเราก็อยู่เดี๋ยว
มันไล่กูให้ออกจากตรงนี้เว้ย
เอาดิเอาดิมันจะทำไง
เอาดิ ไหวหรือเปล่าตำรวจเอ้ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยพอกูเอ้ยมันมาเลยมันมันไม่เอารถมาแล้วอ่ะเพื่อน
เออ มันมันไม่เอารถแล้วเพื่อนมันไม่เอารถแล้ว
เอาดิเหี้ยกูมาอีกอะ
เอาดิมึงจะมาได้ไหมมันจะสไลด์ตกมาเพื่อนมันจะมันจะมันจะวิ่งไล่มึงว่ะมาดิ
อ่ะตกไปตายไปละ ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ตายไหม ไม่ตายไม่ตายจีไปไปไป
ไอ้เหี้ยจะไล่กูแบบเดินแล้วเหรอกูถามจริง
เออเอาดิไม่ไหวหรอก
เอ้ยเหี้ยเหี้ยมันมันมันวิ่งยิงยางกูว่ะไอ้เหี้ยเอาดิ
มันไล่ยิงแล้วไอ้จีมันไล่ยิงแล้ว
อ่ะ
เอาดิอุ้ยโอ้โหมันเดินไล่ไอ้จี
มาดิ มาดิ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 
มันอยู่ในยุคที่ตำรวจลงจากรถไล่เราแล้ว
เออ อ่ะมันจะไล่กูลงไอ้เหี้ยถอดชุดด้วยตำรวจอะไรวะเนี่ย
มึงบ้าหรือเปล่าเอาเอ้ยโอ้โหลูกซองเพื่อนไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ละ ตำรวจไม่ใช่ละเหรอเห็นไหมมึงดูดิยังไงก็ไม่ได้ตรงนั้นนะกูบอกเลย
แขนไอ้เหี้ยตำรวจแขน
แบบนี้ไม่ได้นะตำรวจโกงเราแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ตำรวจโกง
ไอ้อยากจะบอกว่าโกงไม่ได้เพื่อนกูกดซ่อมแบบแอดมินเนี่ย
อันนี้มัน เออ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 